ทอง ทองดีใจ สวัสดีค่ะ ไปอีกแล้ว หาเลาะคือเก่าล่ะค่ะ ย่างหาเลาะยามมื้อแลง
ของหยัง ของพี่ครับ โอ้ย มันกลมๆ นี่นะ มันก็รุ่นใหม่ รุ่นเก่า
หยังล่ะพ่อใหญ่อูด ต้มข้าวโพด ข้าวโพดพี่แนน
โอ้ย พี่แนนครับ
ขอบคุณข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดพี่แนน แล้วก็อันนั้นหยัง น้ำ
มะพร้าว
น้ำมะพร้าวของพี่น้ำค้างนะคะ ไปแล้ว
ขอบพระคุณนะ
คุณชายทอง ขอบคุณที่รักและก็เอ็นดูกับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ แม่ไข่ต้มเลย ต้มให้สาวอุ้มกิน นั่นอยาก <laughs> ขอกินน้ำพอแล้ว หอมหอมหอม ขอกิน ขอกิน เฮ้ย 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 แซง แซงคุณนายแล้ว ทองเอ้ย จะไปเคลียร์ป่ากล้วยเพิ่น บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
มันหมดแล้ว มันแล้ว ไปเอามานำ เอาไปกินกลับมาก่อน
กลับมาจังกิน ถุงข่อยคือจังสิหลุดแท้ เอาเสียกมัดไว้ บ่ได้เอาเสียก
นี่ไงค่ายเลขออก
เลขออกเนี่ย
46 บ่เอา 47 เจ้าคือบ่ซื้อ
เอาข่อยบ่ได้
ซื้อขึ้น หอมยิ่งต้องซื้อขึ้น ซื้อเลยล่ะ
ถืกเลยติ
47 เฮ้ย ข้างหน้า ถ้าจะดากช้างไว้ เพราะว่าถ้าจะดากช้างไว้เบิ่ง
ย่างบ่ทันเนาะ สาวย่างเร็ว สาวหล่าย่างเร็วพุ้น โอ้ ผู้ใดเฮาไปยืนใกล้ๆ เบิ่ง อันช้างออกลูกเขาเป็นหยัง บ่ต้องเข้าไปใกล้ ไปหาๆ เบิ่ง ยืนไกลๆ
เจ้าก็ย่างไปเบิ่งได้อยู่ ไปเลือกไทย
ไปเนาะ ย่างไปเบิ่ง อย่าตะหมาเด้อสิเลย <laughs> ว่าเขาดอก
เห็นว่า
จับตังไว้แล้ว
มาเพ่เพ่
ไปดูน้องช้างก่อนนะคะ แม่ไข่บ่ทันเห็น แต่พ่ออูดเพิ่นมาเบิ่งแล้ว ถ้าคุณก็คือสิไปอัน <laughs> หาเลาะแล้วคุณ พี่ปี อุ้ยอุ้ยเบรกแล้ว <laughs> ว่าคือเบรกดีแท้ คุณทั้งคุณเหยียบเบรกแล้ว
ช้าง
ก็เสียมไปหาใหม่ตัวหนึ่ง
ไม่ตายไหม
อ้าวแม่นสิออกลูกละติ <laughs> ฮะพอกันหนีเฮียนหมดสร้างออกลูกได้มีคน ออกก่อนกำหนดว่ามีคนหูได้ เพชรมาพี่เพชรเพชรอย่าไปไกล อย่าไปเข้าไปไกลเออลบลบเออ จะค่อยเสียนี่ได้ มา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 เออ เพชร เพชรกลัวลมนะคะ ต้องย่างย่างใกล้ๆไว้
มาทางไหนพี่ผีสาแน่ สาแน่
ตอนแรกว่าสิย่างไปทางคุณอยู่
พ่อกันแล้วพ่อกันแล้ว ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ย กิดกัดกิดกัด รถเขาเด้อเพชรลบรถเขาเนี่ยได้ยัง
นั่นเห็นบ่
<laughs> เบิ่งดากแล้วเนาะบ่ได้อันนั้น เบิ่งบันไทยเนาะ
ไปไปหาเจ้ามีรถไป
ยังบ่ทันเนาะ เบาหวานขึ้น
พริกแห้งเด้อพริกแห้งน้ำเด้อ
เออซื้อพริกแห้งจัก2-3 โลหน่อยเด้อ จะเอาไปบองปลาแดกแหม่จัก2-3 โล โอ้ยเต็มถนนเลย รถหกล้อรถอันนั้นปิกอัพเพิ่น
ถือบ่
บ่ได้ซื้อ
ที่เก็บแม่
เลขออก47
ว่าแม่นี่ถือเรียกกระเทศมันว่าหา19แม่นะ
19นี่
คันแม่ถือลอตเตอรี่เอาแต่ดิน
รู้แต่ยังว่าอันพ่อตรง ซื้อ
ไอ้บอกให้ไปซื้ออย่างเพิ่นบอกไปซื้อตัวใด
อิหยังล่ะ754เพิ่นบ่ตัดเนี่ยเพิ่นบ่ยำหัวยำทางตัดแต่5445
เพิ่นไปซื้อของเอกชนนะ
เออเพิ่นโทรมา
เออนั่นละเพิ่นอันทักมาทางเฮาอยู่บัดนี้เฮาอันนี้เพิ่นว่าบอกแม่สมแล้วเพิ่นว่า โอ้บ้านหลังนี้คือสิหมานแท้เนาะหมานทั้งงัวหมานทั้งช้างน้อยเออช้างฝูงคนตินอนหลับได้หลับดีสะอานแห้งแต่ผู้สาวผู้บ่าวน้ำแน่หมู่ฮอดว่าช้างออกลูก เออก็ บ่ฮู้ฮู้ฮู้อันมาส่งน้องป้ายไปจังฮู้ว่าเขาว่าเอ้าคนคือหลายๆแม่นช้างออกลูกติ
ไปน้ำหลวงพ่ออยู่
<laughs> บ่ฮู้
แม่พี่ว่าแม่สมเอายางกระติกไปยิงเต้นเสือแน่ว่าซั่นว่าเอายางกระติกไปยิงเต้นเสือมันลุกแน่เพิ่นว่า
บ่ฮู้เนาะ
ตายน้ำเพิ่นว่า
บ่ฮู้นะคะ
ว่าตาตัดเค้กอยู่เหรอวะเพิ่นว่าตายเอากันเลยตั้งตาพะโลบอกว่าเค้กก็คือโอนเอาไปบ้านแล้วนะสิมาตัดหน้าเค้กยังอยู่นี่ก็เลยว่า
บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าอันเขาออกเอ้มาส่งกับน้องป้ายพี่จังค่อยเห็นอุ้ยคนหลายๆอิหยังล่ะวุ่นวีวุ่นวายอยู่ทางพุ่นมายุ่มมายั่วอยู่พุ่น
มานั่งมานั่งมานั่ง
เออมาแล้วพุ่นสองพวงพี่น้องเอ้ยโอ้รถพ่วงรถพ่วง อันนี้ก็พ่วงเด้อนี่ก็พ่วงแม่ลูกคือกัน อันนี้ก็แม่ลูกคือกันนี่แม่ลูกเฮ้ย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 อันนี้ก็พ่วงนี่ก็พ่วงตั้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 งข่อยข่อยโอ้ยเกิดศึกแล้วพี่น้องเกิดศึกแล้ว เกิดศึกสิลุ่มกันแล้ว โอ้ยโอ้เกิดศึกศึกไงพุ่นสาวแก้วก็ย่างไปพุ่นโดงโดงอยู่พุ่นมาถ่าเลยโอ้ยอย่าเอากันอย่าเอากันออกกำลังกายออกกำลังกายโอ้ยฝ่าวแห้งอย่าเฮาอย่าเฮามีแต่คนมีคนหมันนี่สินู่นนะคะ ข้างหน้าเป็นสาวแก้วนะคะ ออกกำลังกายพ่อกันแล้วพี่น้อง <laughs> ถอยมาหยังถอยมาหยัง <laughs> ไปเข้าไปเล่นในสนามไป นี่นะเข้าทางนี้นะเจ้า เข้าทางพี่ทางพี่มามามาอย่าไปลัดสนามเพิ่นเด้อเพิ่นสิให้
ไป แก้วตาน่ะเพิ่นลัดสนาม
<laughs>
เดี๋ยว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 
โอ้ยพี่น้องเอ้ยใจหยังมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์
ค่ะอุปเห็นน้องแก้วแล้ว
<laughs> ไปแล้ว โอ้ย มาคือหลายแต่เนาะเจ้าถิ่นนี่หลายแห้ง
กำลัง แห้งแน่
เออมามามาพี่ปี
ขนาดก้นหูหนวกยังหูอื้อเนาะ อันหมาอันเฮากันตัวต้อนรับกันเนาะ หูหนวกหูอื้อ
แห้งตัวบ่ได้ยินไปติ
ไป
เฮ้ยนกเอี้ยง
ไป
อย่าลัดสนามเพิ่นไปเพิ่นบ่ให้ลัดสนาม
ไป เออ ไปเออ
หาสาวแก้วนะคะสาวแก้วอยู่ทางหน้าผุนกินหญ้าทวนๆอยู่
ยาพอมาปลูกแล้วตัว
<laughs> กินบ่ล่ะ ซุมื้อนี้คือบ่ฮู้หม้องกินแท้
บ่มีบ่ฮู้หม่องกินค่ะ บ่ทันฮู้หม่องค่ะ
<laughs> จังไดล่ะหม้องจังไดล่ะหญ้านั่น <laughs> เอาแต่แม่พี่ปี พี่ปี พี่ปีกินแล้วอย่าขึ้นไปทางเทิงเด้อกินทางล่างของเพิ่นนั่นเออโลกกินแล้วนั่น
คิดว่าไปย่องน้ำโมตีบ่แม่นน้ำโมเด้อ ขอหน่อยคือกันซื่อๆ
เออได้มองแล้วสาวอุ้มถึกใจแล้ว
ถิ่มไข่แล้วสาวอุ้มถิ่มสาวปีกับถิ่มไข่แล้ว
อย่าไปไรนะพ่อ ลบที่นี่ว่ะ
ขอบคุณนะพ่ออุ้ม
โอ้ย เท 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 อย่าไปไกล อย่าไปไกลเพชร โอ้ บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง เพชร เพชรเขาสิลุ่ม อย่าไปหา อย่าไปหาเขาแม่ อยู่วนๆ โอ้ย นั่น เพชรก็หากินคือกัน
ไปลูกเอง เร็วๆ ลกให้ตัว จะเฮามักเขาเนาะ เอ้ย เอาสิเล่าให้ เอากระสอบพอรุ่น เอา เอา น้ำพอจะของอีก
<laughs> หา ไอ้ตะคนหาให้กิน โว้น รถพ่วงมาอีกล่ะ โอ้ย รถพ่วงคันนั้นแม่เนาะ มาเด้อ มาเด้อ หมู่เขาอยู่เพ อยู่เพ อยู่เพ หมู่หลาย โอ้ย หญ้างามงามนะโม มากินหญ้า
มา ซุมื้อนี่แม่ ย่างซุมื้อนี่แม่
สิได้ออกงานนำเขาแน่เนาะ
จะได้ออกงานให้เขา
เขาพาไปนั่นไปนี่ก็ไปนำเขา พาไปเล่นน้ำเล่น
โอ้ย แซ่บคักเลย เอา ทั้งพี่มาหยังมาหาขอพ่ออุ่นแล้วนั่น อย่าพาหญ้าเพิ่นไปเด้อ เพิ่นสิให้เด้ เพิ่นสิ เออ หลักฐานเต็มอยู่นี่ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ